สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอแจ้ห่ม ตอนนี้เช้าวันที่ 22 ค่ะ 22 และ 23 เราจะปั่นไปตลาดกันนะคะ ท่ามกลางหมอก เราจะไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาปั่นจักรยาน อยู่ที่อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เช้าวันเสาร์ มาปั่นท่ามกลางหมอก นี่นะคะ หมอก เราจะปั่นไปตลาดกันนะคะ เดี๋ยวหมุนไวไว้ว่า <laughs> ปั่นไปตลาดกันค่ะ อากาศดีมาก น้ำค้างหรือหมอกลง กระทบตัวเย็น เย็นชื้นๆนะคะ นกเต็มเลย เส้นนี้ไม่ค่อยมีรถนะคะ ไม่ใช่เส้นไอ้ถนนเส้นหลักนะคะ เป็นเส้นรองเลี่ยงเมือง เพื่อที่จะไปตลาดนะคะ ตลาดเช้า หรือที่เขาเรียกกันว่ากาดมั่ว เราจะผ่านไร่ห่มฟ้า สวยนะคะทุ่งนา YouTube นะคะ โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ท่ามกลางหมอก กำลังจะผ่านไร่ห่มฟ้านะคะ แต่ว่ายังเช้าเขายังไม่เปิดนะคะ รู้สึกว่าจะเปิด 8 หรือ 9 โมง ไร่ห่มฟ้า สวยมากค่ะ ดูภูเขามองไม่เห็นเลย ไอ้เหี้ย มีร้านกาแฟอยู่หน้าไร่นะคะ ช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเขาก็จะปรับปรุงไร่อยู่ ช่วงหน้าหนาวจะสวยมาก มีดอกไม้เยอะแยะเลย ไร่ห่มฟ้า ประตูเปิดแล้วนี่ ข้างใน เคยมาทำคลิปแล้ว YouTube สวย เราจะข้ามไปถ่าย เราข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่า อันนี้ไร่ทรัพย์หมื่นแสน แต่ว่าเขาเลิกกิจการไปแล้ว เลิกกิจการไปแล้วนะคะ ไร่นี้ก็สวย ไร่ห่มฟ้า อันนี้ไร่ทรัพย์หมื่นแสน เขาเลิกกิจการไปแล้ว นี่เรามาปั่นจักรยานค่ะ ไป เดี๋ยวปั่นไปต่อ นี่น่าจะเป็นอะไร อ๋อ อนามัยอำเภอ เอ้ย อนามัยตำบล สถานีอนามัยบ้านม่วงนะคะ สาธารณสุข สถานีอนามัยบ้านม่วง โอ้โห ดูหมอก ดูหมอกขาวไปหมดเลย นี่วัดเก่าแก่นะคะ วัดผาแดงหลวง สวย มีไอ้บันไดกำแพง ลองเข้าไปดูข้างในนะ สวยมากเลย ปั่นเข้าไปเลย ไม่มีคนนะคะ เช้าๆ สวย ปั่นจักรยาน ไม่เห่าเด้อลูก
มีครบ
<laughs>
แต่เฮาเนี่ยครับ
โอเค
ครบหนึ่งมิ
วัดงามมาถ่ายรูป เจอ สุด มาวัดอุ้ยสวย สวยไหมคะ วัดเก่าแก่ วัดผาแดง
มันสอบเนี่ยไอ้คนกัวมันได้ครับ
โอ้ ขอน้ำมันละ <laughs>
บางคนกัวกับกัวแต่นะครับ
แม่น สวย สวยนะคะ ปั่นผ่านมา อันนี้บันไดขึ้น หออะไรสักอย่างเนี่ย สวย
หมาหมูนี่มันเป็นหมาพันธุ์อันนี้ครับ พันธุ์ขโมยยิ้ม
โอ้
ถ้าลูบหัวมันเดินไปโกนหมดอะใครจะมานั่งในวัด
ขโมย กั้นฟังเอาคันนะ
ก็นั่งเขา
นี่นะคะเราปั่น มาวัดมารอต้อนรับ สวยไหมคะ วัดสวยๆเยอะ อันนี้ปั่นผ่านมานะคะ จะไปตลาด วัดผาแดง สวย ศิลปะคล้ายๆพม่าเหมือนกันนะ อยู่บนเนินนะวัดเนี่ยบนเนิน ไม่เชิงว่าเป็นเขาก็เป็นเนิน เนินตรงข้างหลังมันเป็นทุ่งนา ไปเราไปตลาดต่อ สวยมากค่ะ สวยงาม ปั่นเข้าเขตอำเภอนะ เข้าเขตอำเภอแล้ว จะไปตลาดกัน ตลาดเช้า ถึงในตัวตลาดแล้วนะ ตรงนี้ตอนเช้าเขายังไม่เปิดร้านกันนะ ตลาดอำเภอแจ้ห่ม ก็ จะประมาณแถวไหนอะ เชียงคานเหรอ เทียบเชียงคานได้ไหม เนี่ยมันบ้านเก่าๆด้วย บ้านเก่าๆ อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง นี่ยังมีอาคารบ้านเก่าๆอยู่นะคะ สองข้างเลย ยังเก่าๆอยู่ <coughs> ประมาณนี้ ก็มีขายพวกเสื้อผ้าทุกสิ่งอย่าง อุปกรณ์การเกษตรมีขายหมด มีทุกอย่าง ตอนนี้เช้าก็ยังไม่เปิดร้านนะคะ ร้านกาแฟก็มีเยอะนะคะ ร้านกาแฟแจ้ห่มจะมีเยอะมาก เพราะว่าเขาผลิตกาแฟใกล้ๆนี่ มีไร่กาแฟแถวนี้ แต่เราจะไม่แวะ ถึงตลาดแล้วนะ ข้างหน้านู่นนะ ตรงนี้ก็ร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้ กาแฟสด ถึงตลาดข้างหน้าเลย <coughs> ตลาดก็จะมีผักมาขาย ตลาดเช้า มีเฉพาะช่วงเช้านะ จะจอดจักรยานไว้ตรงนี้
ยงแล้วเนอะใหญ่เนอะ น้องแย่แล้วนะ น้องแย่สุด ธนาคารนะ
นี่คือการปล้น
เจ้าคน
โรยน้ำตาลนั่นเลยเจ้า
ครับ เดี๋ยวปีจะเพียอันนั้นเปิดเอาสองอัน
เจ้าจะไม่เหือตาม
กล่องตัวไหน
บาทเจ้า 10 บาท จะขายมันแพงอะเหรอขายแพงไม่ซื้ออะ
เอากรอบๆนะ
ตั้งหนองเจ้า
อันนี้ยัง กินส้ม อันนี้ลาบ ถุงตะไลไหม ถุงตะไล20 บาท เอาถุงหนึ่ง มีไส้อั่ว 20 บาท
เราเรื่องใหม่เนี่ยความต่างกันเบียร์ขนาดอะ เบียร์โตเก่า
ขนม
เบียร์โตเก่า
เหมือน
พี่มองเหมือน พี่ ร้านของว่าเราคุณศิลาลงมาตรงนั้นเด้อ
แต่ก็ชอบดี
ผักหนึ่ง อันนี้มาจากอะไรเนี่ย
50 บาทจ้า
ถั่วแก่
ที่ทอดหนังซิปเนาะนะเจ้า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 
10 บาท เอาไปหนึ่งเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า ไปหนึ่งเนาะ
นึ่งกินเม็ดในมันเนาะ
เจ้า
พยายามจะนั่งไป50 บาท
นี่เราหลงนั้น
อันนี้กากอันนี้ไฮยังได้แกงกันเก่งไฮ
ก็ประมาณนี้นะคะ ตลาด
เจ้าเป็นยัง
นี่เห็ด
แม่น้องไม่ โอ้มาจ้าไป เบียร์ปลาจอง
เพิ่งแต่ว่ายังกินหมดแต่
เจ้า หมดไปเฮียอีกหมดไปเฮียเดี๋ยวแต่ปลาจอง
อันนี้จานตะไคร้เนี่ยหนอนเนี่ย
อันนี้150นี่หมดร้อย
ก็เฮ็ดเหรอ
เฮ็ดนี่50หมูนั่นเศร้าหมด
กลับดีกว่า พอแล้ว ประมาณนี้นะคะ ตลาดเช้า แค่นี้นะคะ อันนี้หลังตลาดนะคะ ตลาดอยู่ตรงโน้น ข้างหลังตลาดนะ อันนี้เราจะปั่นเลาะแม่น้ำกลับ เราจะไม่ปั่นทางเดิมนะคะ เราจะปั่นเลาะริมแม่น้ำกลับ ตอนนี้น้ำอะไรหมอกหายหมดแล้ว หมอกน้ำค้างหายหมดแล้ว ตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่าคือ8 โมง
เราปั่นเลาะริมแม่น้ำไป <laughs> เด็กปั่นจักรยาน ก็ไปกลับก็ประมาณ 11 กิโลกว่าๆนะคะ จากบ้าน มาที่ตัวอำเภอมาใจตลาด ไม่ได้อะไรกับข้าว ไม่มีอะไรมาก ได้ลาบมาถุงหนึ่ง ขนมครก แล้วก็ถั่ว ถั่วจะไปนึ่งจิ้มน้ำพริก สวยไหมมีนกบิน โอ้โห ดูนก นกพิราบนี่มันเยอะจริงๆ มีทุกที่เลย พี่สาวกับน้องสาวปั่นไปทางไหนไม่รู้ <coughs> เจอสะพาน สะพานจะข้ามไปหมู่บ้าน ฝั่งโน้น มันจะมีหมู่บ้านสอง ฝั่งแม่น้ำ แม่น้ำ ที่ไปรวมกับแม่น้ำวัง สาขาของแม่น้ำวัง แม่น้ำสอย ช่วงนี้จะหญ้าจะรกหน่อยนะคะ แต่ถนนสบายมากปั่นชิลมาก ปั่นวันละ10 กิโล 10 โลก็พอ 10 กิโล กิโลเมตร สวยไหมแดดออกแล้วนะ เช้าเราออกมายังไม่มีแดด บ้านกำลังสร้าง อยู่ริมแม่น้ำ ฝั่งโน้นเป็นเขานะคะ ที่เมฆปกคลุมมองไม่เห็น เป็นเขา ที่มีวัดอยู่ข้างบน เราไปทางนี้ดีกว่าไหม เราไปทางนี้ดีกว่า เราไปทางนี้ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็น สนามกีฬานะคะ สนามกีฬา เทศบาลตำบลแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง สนามกีฬาเขากว้างมากเลย ก็ปั่นอยู่ข้างบนนะ ขึ้นมาปั่นอยู่ข้างบนมีที่ทางลงให้หรือเปล่าเนี่ย นี่สำหรับคนวิ่งออกกำลังกาย วิ่งเดินออกกำลังกาย สุดละ ปุ๊บ อันนี้ก็สวนสาธารณะ สวนสาธารณะ แจ้ห่ม วันนี้เป็นวันอะไร วันเสาร์อ่ะ เงียบกริบเลย ไม่มีคนเลย อันนี้ต้นคูนนะคะ มาช่วง สงกรานต์ สวยมากเลย ดอกคูณ ช่วงสงกรานต์สีจะเหลืองอร่ามไปหมดเลย ยังไม่สุดนะคะ ยังไปต่อ ยังปั่นเลาะริมน้ำอยู่ สมาคม แดดออกแล้วนะคะ หมอกหายหมดละ ปั่นมา หยุดพักก่อนเหนื่อย ไปต่ออีกประมาณ3 กิโล 4 กิโลเนี่ย จะถึงบ้าน อันนี้ขากลับอีกเส้นหนึ่งจะผ่านทุ่งนานะคะ เลาะแม่น้ำผ่านแม่น้ำเสร็จแล้วก็จะผ่านทุ่งนาแล้วก็เข้าสู่หมู่บ้านที่ตัวเองอยู่ ไปต่อกันนะคะ เหนื่อยมาก สวยมากเลยข้าว ปั่นช้าๆไม่ได้ปั่นเร็วนะ ปั่นไปเรื่อยๆ หอมข้าว ข้าวออกรวงแล้วหอมหอม หอมมากเลย สวยมากเลย มีคนวิ่งออกกำลังกายด้วย สวยไหมคะ ข้าว สวย แดดออกแล้ว ไม่ได้ใส่ผ้าบับ แต่แดด ไม่ร้อน แดดเช้า นี่นะคะสวยไหมทุ่งนา เมื่อเช้าเราปั่นฝั่งนู้น เราปั่นฝั่งนู้นเมื่อเช้า ขามา หมาเห่า หมาอยู่ไหนไม่รู้เห่า ปั่นอยู่คนเดียว ชอบมุมนี้มากเลย มาถึงมุมนี้พอดี นะคะนาเขาก็ปลูกไว้นั่น ฟักทอง นั่นนะภูเขา วัดเฉลิมพระเกียรติอยู่ข้างบน วัดเฉลิมพระเกียรติ หรือวัด พุทธบาทสุทธาวาสนะคะ นี่ ชอบตรงนี้มากเลย จะถึงละอีกนิดเดียว ไปต่อ ถึงแล้วถึงแล้ว เข้าหมู่บ้านตัวเองแล้ว ที่จริงถ้าไปทางนู้นก็ถึงแล้วล่ะ ทีนี้มาทางทุ่งนามาทางอ้อมเลย อันนี้คริสตจักรนะคะเขามีงาน ก็จะเป็นคริสตจักร คริสตจักร มีงาน โบสถ์คริสตจักร เราพูด <laughs> เขาคิด แต่เป็นเพื่อนบ้านกัน ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้ะ โอ้ย เหนื่อย นี่บ้านรกๆ เลยนะ น้องกับพี่มาแล้วมั้ง น้องสาวกับพี่ เมื่อเช้าไปทางนี้ ขากลับกลับมาทางด้านหลังเลย มาด้านนี้ ไปเข้าบ้าน โอ้ย เหนื่อย น่าจะ 10 กว่าโล นี่นะคะบ้าน มาถึงบ้านละ 12 กิโลครึ่ง 12 กิโลครึ่ง รถคันนี้ น้องสาวพี่สาวมาแล้ว ไปคนละทาง โอ้ย บ๊ายบาย จบแล้วนะ